เอางี้นะชาลิสา comeback แล้วจ้า วันนี้นั้นฉันคือหนึ่งในคาร์เดเชียน พร้อมหรือยังถ้าพร้อมก็ ปัวแมทที่หนึ่ง นอกจากแต่งรูปได้แล้ว แต่งบ้านก็ทำได้จ้าเมียว แมทต่อมาว่ากันไปหวานหวานๆโบท็อกแขนห้าพัน unit คิ้วนั้นคือมงกุฎของใบหน้า ยกหางคิ้วเปิดหัวตาให้เหมือนกับว่าซินเจียยู่อี่ซินนี้ ฮวดไช้ เอางี้เอางี้เอางี้ เบื่อปากเล็กมาก ปากจูบบรรลุเข็มเขากินข้าวใช้หลอดปะเนี่ย จะเอานมทรงไหนก็บอกได้ ชมพู่ฟักแฟงแตงโมเชโฮฮิว บิดเบือนรูปหน้าพร้อมกับพูดว่า แม่จ๋าหนูขอโทษ ใครที่กำลังสงสัยนะว่าใช้แอปอะไร ใช้แอปซัตโตโหลดทุกแอปแอปอีโบที่ชอบคอมเมนต์นะว่า กูแต่งได้เก่งกว่านี้ เรื่องของมึงไม่ต้องมาบอกกูและอีพวกชอบโพสในเฟซ
สำหรับหนูหนูอยากทำอะไรหนูบอกพี่
อม
มาเอาดอกเคยไหม
เอาดอกเคย แต่ว่าที่ห้องน้ำ
ที่ไหน ห้องน้ำที่ไหน
ห้องน้ำ
ผมขอถามน้องนะ
ได้ค่ะ
จริงหรือไม่คุณถึงขั้นโทษนะฮะต้องขายตัวเลยต้องขายตัวเลย ต้องขายตัวเพื่อเอาเงินมาจ่ายค่าแชร์
เราก็พาเขาพาเราไปที่ห้องพอไปถึงเนี่ยเราเห็นผู้ชายน่ะนั่งดูดหมา
อืม พี่ดูแฉ พอหนูไปออกแฉปุ๊บหนูจบจากแฉปุ๊บหนูก็โพสต์ในเฟซว่าโอเคต่อจากนี้ไปหนูจะไม่ออกรายการโทรทัศน์ละ
เออสุดท้ายแล้วอ๋อมันเป็นเรื่องราวในเบื้องลึกว่ามันเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้หนูเข้าใจหนูเลยรู้สึกว่าต้องขอโทษแล้วหลังจากนี้เขาก็คงไม่เอ็นดูหนูแล้วแหละ ไม่เอ็นดูหนูแล้วแหละ
พี่นิกกี้ ไปเปลี่ยนชุด พี่นิกกี้หนูไม่ไหวแล้ว ไปเปลี่ยนชุด